เราซาวเสียงก่อน ใครอยากให้กลัฟอยู่สีฟ้าส่งเสียงมาอ่าอ่ะไปอยู่สีพีชได้เลยจ้ะ ใครอยากให้กลัฟอยู่สีพีชส่งเสียงมา
โถ
อ่า
คุณไม่ไม่น่าไปวัดใจขนาดนั้น
พี่บอยไม่อยากไม่อยากให้กราฟไปอยู่สีฟ้าเลยใช่ไหม
รู้สึกอยากกลับบ้าน ใครอยากให้คุณ
คุณยังกล้าขอเสียงอีกเหรอ
ก้าว ใครอยากให้คุณก้าวอยู่สีฟ้าส่งเสียงมา
อ่าได้แล้ว
ไปเคสไปเคส
สบายใจแล้ว โอเค ถ้าจับแล้วเรียบร้อยจับยังได้ยัง ได้แล้วนะฮะ
ได้แล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
ยกครับ
ห้าเก้าอยู่กับบอย
โล่งแล้วสบายใจแล้ว
ตามคาดอ่ะได้สีกันแล้วเนาะ
ใช่ เรียบร้อย
เดี๋ยวเราให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อน
โอเคฮะ
โอเค
โอเคนะ
ถามความรู้สึกหน่อยไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ดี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 
อ่า
ก้าวเป็นไงตามคาดเลย
ตามคาดเลยฮะปีนี้ผมจะได้ไปแช่กับพี่บอยแน่นอน
อ่ะ
เออเออ
แช่
เฮ้ยแช่น้ำแข็งฮะ
น้ำแข็ง
เดี๋ยวพี่จะพาไปเรียนรู้เองก้าว
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมซ้อมกับพี่เกรซเสร็จผมไปแช่ไม่ทันโอ้โหพี่ๆเขาแยกแช่กันไปก่อน
เป็นไงฮะ เอา
ใช่เดี๋ยวพี่จะพาไปแนะนำเองว่านักแสดงรุ่นเก่าๆเขาทำยังไงกันบ้าง
เลย ครับผม รุ่นเก่า
อ่ะแล้วน้องกราฟน้องกราฟได้ไปกินขนมหวาน
อ่าดีใจดีใจสมใจอยากครับผมปี
กับพี่เกด
ใช่ครับ
นี้
เออ
ใช่ไหม
เอาล่ะ
ถ้าชอบกินขนมหวานเหรอคุณกคุณเกณฑ์ต้องกินขนมหวานนะ
ก็เขาบอกไงว่าเดี๋ยวจะพาไปถ้าใครเตะบอลเสร็จเหนื่อยน้ำตาลตกก็กินขนมหวานได้
อ๋
เอ
เลย
อชอบกินขนมหวาน
อ
ของหวานมันอร่อย
เอาล่ะ เดี๋ยวส่งทั้งสี่คนไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน
ใช่แล้ว
โอเคโอเคเอาไป
โอเคฮะขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ได้สีตรงตามคาดแล้วก็โดนใจทั้งนักเตะเลยด้วย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวต่อไปนะฮะ ก็จะถึงช่วงเวลาที่เราจะมาแบ่งทีมกันแล้วว่าใครอยู่สีอะไรนะฮะ
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้แฟนๆถามเลยว่า แล้วจะได้บัตรเข้างานได้ยังไงบูม
บอกเลยนะคะว่า.